สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนิผล ในบทสวดคาถา เคล็ดลับแห่งธรรม ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้คลิปนี้ผมขออนุญาตนำพาญาติธรรมทุกท่านไปกราบ พระสุปฏิปันโน พระทองคำ พระกรรมฐานอีกรูปหนึ่ง ที่เปี่ยมไปด้วย วิปัสสนาญาณ ทรงอารมณ์อยู่ในญาณเสมอ หากผมเอ่ยนามท่านแล้ว ผมเชื่อว่า คนไทยทุกคนในประเทศไทย ตลอดจนคนไทย ทุกคนที่อยู่ในต่างประเทศ รวมถึงคนต่างชาติทั่วโลก จะรู้จักท่านเป็นอย่างดี ท่านเป็นภิกษุผู้เฒ่าที่ชราภาพมากแล้ว ได้ประกาศแสงญานุภาพ แห่งพระพุทธศาสนา ด้วยเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ล้ำค่าไม่มีประมาณ ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ยืดอายุโปรดโลก ท่านได้เจริญอิทธิบาทภาวนา ต่ออายุตนเอง ด้วยกำลังฌาน และอรหันต์ฤทธิ์ที่ทรงอานุภาพ อย่างเยี่ยมยอด จนสามารถระงับยับยั้ง อาการอาพาธ โรคมะเร็งระยะสุดท้าย ไว้ได้ จึงมีเรื่องเล่าอันทรงพลัง ท่านเป็นพระมหาเถระ ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงยิ่ง เป็นพระเถระ ผู้เป็นมหาบุรุษแห่งรัฐ อัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ท่านเป็นพระเถระ ผู้ทรงคุณธรรมอันล้ำเลิศ เป็นพระเถระ ผู้เหยียบแผ่นดินสถานสะเทือน ท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเดชพระคุณผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงองค์นี้คือ พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือที่ประชาชนชาวไทยเรียกขานท่านว่าพระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือท่านมากมาย ใช่แต่เท่านั้น หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ยังเป็นท่านพ่อของทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระอรหันต์ผู้ยืดอายุตนเองโปรดโลก ด้วยกำลังฌาน และอรหันต์ฤทธิ์ที่ทรงอานุภาพอย่างเยี่ยมยอด จนสามารถยับยั้งอาการอาพาธโรคมะเร็งระยะสุดท้ายให้สงบราบคาบไว้ได้ ซึ่ง มีเรื่องเล่าอันทรงพลังว่า พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านหมดอายุไข ไปแล้วตั้งแต่ตอนอายุ 80 ปี โดยอันเนื่องมาจากในปีพ.ศ. 2540 เกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ ที่เรียกว่า วิกฤตต้มยำกุ้ง พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเกิดเวทนาลูกหลานไทย จะพังพินาศไปกันหมดทั้งชาติหลังจากนั้นท่านจึงได้ออกบิณฑบาตทองคำและดอลลาร์เพื่อช่วยชาติให้พ้นจาก หายนะภัย จนประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ ที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยได้ทองคำ เข้าคลังหลวง ถึงกว่า 10 ตัน และเงินดอลลาร์อีกกว่า 10 ล้านดอลลาร์สร้างประสบการณ์ ผ้าป่าช่วยชาติ โด่งดังไปทั่วโลก อย่างไรก็ดีในที่สุด กำหนดสวรรค์ก็มาถึง ตามธรรมดาของโลก แล้ววันนั้นเมื่อ 11 ปีก่อน ตรงกับวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2554 พระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ผู้เป็นมหาบุรุษแห่งรัฐอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงคุณธรรมอันล้ำเลิศได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ท่านได้ละสังขารอย่างสงบ สิริอายุได้ 97 ปี 5 เดือน 18 วัน 77 พรรษา คงเหลือไว้ซึ่งคำสอน วัดปฏิบัติ และแบบอย่างของความรักชาติแม้นในร่มผ้ากาสาวพัสโดยแท้ เรื่องราวบันทึกตำนานประวัติปฏิปทาของท่านนั้นมีคุณูปการแผ่ไปในไตรโลกธาตุไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ผู้เหยียบแผ่นดินสถานสะเทือน ยังอยู่ในใจของคนไทยทุกคนจวบจนมาถึงปัจจุบันนี้ และตลอดไปยังไม่รู้เสื่อมคลาย เรียนเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปรับชมรับฟังเรื่องราวของพระอรหันต์รูปนี้ กันเลยครับ เชิญครับ
พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือพระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เป็นที่รู้จักกันในฐานะ พระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ผู้มีปฏิปทามั่นคงแน่วแน่เด็ดเดี่ยวและจริงจัง บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นต่างนับถือกันว่า ท่านเป็นลูกศิษย์องค์หนึ่ง ที่มีปฏิปทาคล้ายคลึง กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต การกล่าวขวัญถึงท่านในหมู่ผู้ศรัทธา มีหลายเรื่องค่อนไปในทางเชิงอภินิหาร เช่น การล่วงรู้วาระจิตของบุคคลอื่น การที่เศษผม เศษเล็บ และชานหมากของท่าน กลายเป็นพระธาตุไปตั้งแต่ครั้งยังมีชีวิตอยู่เป็นต้น สัจจวาจาของท่านอาจารย์พระมหาบัว ญาณสัมปันโน พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านกล่าวว่า เวลามีชีวิตอยู่นี้ เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลายได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และทำด้วยความเมตตาสงสารต่อโลก เพราะหลังจากนี้แล้ว เราตายแล้ว เราจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไป เป็นตลอดอนันตกาล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ภิกษุผู้เฒ่าในวัยอัญชราภาพมากแล้ว ได้ประกาศแสงญาณุภาพแห่งพระพุทธศาสนา ด้วยเมตตาธรรม อันบริสุทธิ์ล้ำค่าไม่มีประมาณ ก่อให้เกิดคุณูปการแผ่ไปในเหล่าสรรพสัตว์ เปรียบหยาดน้ำฝนตกจากนภากาศ ลดลาดพื้นพระสุธาอันแห้งผาก ให้ชุ่มฉ่ำเย็น พระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน พระอรหันต์ผู้ยืดอายุโปรดโลก ท่านได้เจริญอิทธิบาทภาวนา ต่ออายุองค์ท่านเอง ด้วยกำลังฌานและอรหันต์ฤทธิ์ที่ทรงอานุภาพอย่างเยี่ยมยอด จนสามารถระงับยับยั้งอาการอาพาธมะเร็งขั้นสุดท้ายไว้ได้ พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือที่เราคนไทยเรียกขานว่า พระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน มีสิ่งน่าอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ หลากหลายแง่มุม ที่เล่าขานบอกต่อกันมาอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนเคยได้ยินมาก่อน และมีความหมายอันทรงคุณค่าต่อประเทศไทย อันมากคือ เรื่องเล่าขานอันทรงพลังที่กล่าวถึงการหมดอายุขัยของหลวงตามหาบัว ตั้งแต่ ที่ท่านอายุ 80 ปี ว่ากันว่า ช่วงเวลานั้น หรือช่วงคาบเกี่ยวกับปีพ.ศ.
2536 ถึง พ.ศ. 2540 หลวงตามหาบัวได้อาพาธหนักมาก คือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่ 4 หลวงตาถึงขนาดสั่งให้เตรียมสร้างเมรุ เพื่อปลงสังขารของท่านเองที่วัดป่าบ้านตาดไว้เรียบร้อยแล้ว พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือพระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเป็นพระภิกษุคณะธรรมยุตนิกาย ชาวจังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดป่าบ้านตาด หรือวัดเกศรศิลคุณ เป็นวิปัสสนาจารย์ สายพระอาจารย์ สายพระป่าในประเทศไทย ศิษย์ของพระครูวินัยธรมั่นภูริทัตโต ซึ่งมีโอกาสอุปถากรับใช้หลวงปู่มั่นในช่วงปัจฉิมวัย และเป็นผู้หนึ่งที่ได้บันทึกประวัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยละเอียดในเวลาต่อมา หากแต่เมื่อพอดีช่วงปี พ.ศ. 2540 ประเทศไทยต้องประสบวิกฤตเศรษฐกิจอย่างมาก ที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง หลวงตามหาบัวเกิดเวทนาสงสารลูกหลานไทยว่าจะพังพินาศกันไปหมดทั้งชาติ ว่าแล้วท่านจึงเจริญอิทธิบาทภาวนา ต่ออายุองค์ท่านเองด้วยกำลังฌาน และอรหันต์ฤทธิ์ที่ทรงอานุภาพอย่างเยี่ยมยอด จนสามารถระงับยับยั้งอาการอาพาธโรคมะเร็งขั้นสุดท้าย ให้สงบราบคาบได้ อีกทั้งยังกลับมาแข็งแรงดังเดิม หลังจากนั้นท่านได้ออกบิณฑบาตทองคำและดอลลาร์เพื่อช่วยชาติให้พ้นจากหายนะภัย จนประสบผลสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย โดยได้ทองคำเข้าคลังหลวงถึงกว่า 10 ตัน และเงินดอลลาร์อีก 10 ล้านดอลลาร์ สร้างประสบการณ์พระป่าช่วยชาติโด่งดังไปทั่วโลก อย่างไรก็ดีในที่สุดกำหนดสวรรค์ก็มาถึงตามธรรมดาโลก แล้วในวันนี้เมื่อ 11 ปีก่อน ตรงกับวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2554 พระธรรมวิสุทธิมงคลได้ละสังขารไปอย่างสงบ สิริอายุได้ 97 ปี 5 เดือน 18 วัน 77 พรรษา คงเหลือไว้ซึ่งคำสอนวัดปฏิบัติ และแบบอย่างของความรักชาติ แม้ในร่มผ้ากาสาวพัสโดยแท้ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านถือกำเนิดในครอบครัวชาวนา แห่งสกุลโลหิตดี ณ ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2456 ตรงกับขึ้น 11 ค่ำ เดือน 9 ปีฉลู บิดาท่านชื่อนายทองดี มารดาท่านชื่อนางแพง ได้ให้มงคลนามท่านว่าบัว ท่านเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับสูงสุดในสมัยนั้น ท่านก็ไม่ได้เรียนต่อ ชั้นใดอีกเลย ท่านได้บวชอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดโยธานิมิตร บ้านหนองขอนกว้าง ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2477 ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 7 ปีจอ พระอุปัชฌาย์คือท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ หรือจูม พันธุโร วัดโพธิสมพร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ได้ให้ฉายาว่า ญาณสัมปันโน แปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยญาณ ด้วยความที่เป็นคนมีอุปนิสัยจริงจัง พอบวชแล้ว เราจะตั้งหน้าบวชให้สมบูรณ์แบบ ไม่ให้ตำหนิติเตียนเจ้าของได้ ในหลักธรรมหลักวินัยข้อใดเลย เราจะเอาจริงเอาจังจนกระทั่งวันสึก กะไว้อย่างนาน2 ปี จะทำหน้าที่บวชให้สมบูรณ์ที่สุด จะเรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่เถอะ จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ในปีพ.ศ. 2484 ท่านเรียนจบปริยัติที่วัดเจดีย์หลวง นับได้7 พรรษาพอดี โดยสอบได้ทั้งนักธรรมเอกและปริญญา3 ประโยคในปีเดียวกัน ครั้นเมื่อเรียนจบแล้ว ท่านระลึกถึงคำสัตย์ที่ตั้งไว้แต่ต้น จึงเดินทางไปกราบนมัสการกราบลาสมเด็จมหาวีระวงศ์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสในขณะนั้น ท่านก็ยินดีอนุญาตให้ไปได้ ท่านออกเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรธานี ตั้งใจว่าจะไปจำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่น ที่วัดป่าโนนนิเวศ แต่ก็ไม่ทันท่าน เพราะท่านรับนิมนต์ไปจังหวัดสกลนครเสียก่อน ท่านจึงไปพักที่วัดทุ่งสว่างจังหวัดหนองคาย พอดี มีพระมาจากบ้านโคกนามนเล่าให้ฟังว่า ท่านพระอาจารย์ มั่นดุมาก ไม่เพียงแต่ดุเท่านั้น พอไล่ได้ก็ไล่หนีเลย ท่านฟังแล้วรู้สึกถึงจิตถึงใจกับความเด็ดของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และแอบคิดอยู่แต่เพียงผู้เดียวในใจว่า อาจารย์องค์นี้ละ จะเป็นอาจารย์ของเรา ต้องให้เราไปเห็นเอง ท่านจะดุแบบไหนครูบาอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยมานานขนาดนี้ จะดุด่าขับไล่ไสส่งโดยหาเหตุผลไม่ได้นี้เป็นไปไม่ได้ พรรษาที่ 9 เป็นพรรษาแรกที่ท่านได้จำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ณ บ้านโคก จังหวัดสกลนคร ท่านตั้งคำมั่นสัญญาขึ้นว่า อย่างไรจะต้องนำคำบริกรรมพุทโธ มากำกับจิตตลอดเวลา ไม่ว่าเข้าสมาธิออกสมาธิ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แม้ที่สุดปัดกวาดลานวัด หรือทำกิจวัดต่างๆ จะไม่ยอมให้สติพลั้งเผลอจากคำบริกรรมนั้นเลย ด้วยความมุ่งมั่นจริงจัง จิตก็เป็นสมาธิไม่เสื่อมอีกต่อไป โหมเร่งความเพียรเต็มกำลังนั่งสมาธิตลอดรุ่ง พรรษาที่ 10 จำพรรษาที่บ้านนามนจังหวัดสกลนคร เป็นปีที่ 2 ของการไปอยู่กับพระอาจารย์มั่น ในพรรษานี้ท่านเร่งความเพียรอย่างเต็มเหนี่ยวยิ่งกว่าธรรมดา หักโหมทั้งร่างกายและจิตใจ กลางวันไม่นอนเลย เว้นแต่วันที่นั่งสมาธิตลอดรุ่ง วันนั้นจึงจะยอมให้พักกลางวัน ถ้าวันไหนทำความเพียรธรรมดาธรรมดา กลางวันท่านจะไม่ยอมพักเลย ในคืนที่นั่งสมาธิตลอดรุ่งนั้น ท่านจะไม่ยอมพลิกเปลี่ยนหรือขยับแข้งขาใดๆ ความทุกข์ทรมานที่ปรากฏนั้นท่านเล่าว่า การโหมความเพียร หลายต่อหลายครั้งนั่งสมาธิตลอดรุ่ง9 คืน 10 คืนเช่นนี้ ทำให้ก้นของเราถึงกับพอง และแตกเลอะเปื้อนใส่สบงเลยทีเดียว แต่ท่านได้เห็นความอัศจรรย์ของจิตก็ตอนต่อสู้กับเวทนาจากการนั่งตลอดรุ่งนี้เอง ดังนั้น ท่านที่สามารถพิจารณาทุกขเวทนาจนถึงความจริงของร่างกายของเวทนาของจิตได้ ย่อมเห็นธรรมอย่างประจักษ์ใจ พระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ถือเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อชาวไทยอย่างใหญ่หลวง ข้อวัดปฏิบัติ อันหมดจดงดงามย่อมเป็นเนติ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่อนุชนรุ่นหลัง ได้เจริญรอยตาม การทำอัตตถจริยา หรือการบำเพ็ญประโยชน์ ก็ถึงที่สุดแล้ว โดยอยู่จนพรหมจรรย์เสร็จกิจในพระพุทธศาสนา บรรลุธรรมขั้นสูงสุด การทำยาตัตถจริยา คือการสงเคราะห์ญาติมิตร ก็ถึงที่สุดแล้ว โดยเทศนาอบรมพระเณร และโปรดโยมารดา จนตั้งอยู่ในอริยภูมิ การทำโลกัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อโลก ก็ถึงที่สุดแล้ว ด้วยเมตตาธรรมอันเปี่ยมล้น แผ่ไปในเหล่าสรรพสัตว์ ดังเช่น การช่วยเหลือโรงพยาบาล หน่วยงานราชการ โรงเรียนต่างๆ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบทุกข์ภัย การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การจัดตั้งเครือข่ายสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และสิ่งที่สำคัญยิ่งคือ เทศนาธรรมที่ตรงแนว ต่อมรรคผลนิพพาน คือเป็นธรรมสมบัติอันล้ำค่า ที่องค์หลวงตามหาบัวได้มอบไว้แก่ปวงศิษย์ทุกคน แม้ในวาระสุดท้ายที่ดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน กระแสแห่งเมตตาธรรม ขององค์พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ยังคงแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วพื้นแผ่นดินไทย พระหลวงตามหาบัว เคยพูดไว้ ศพของเราจะเผาด้วยฟืน ส่วนเงินให้เอาไปซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวง พวกเราเคยได้ยินคำพูดเช่นนี้ที่ไหนบ้าง ไม่เคยได้ยินใครพูดเช่นนี้มาก่อนเลย แต่หลวงตา ซึ่งอยู่ในวัยชราภาพมากแล้ว กลับพูดได้อย่างองอาจกล้าหาญ และไม่สะทกสะท้าน ท่านเป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือมากมาย ใช่แต่เท่านั้น พระหลวงตามหาบัว ยังเป็นท่านพ่อ ของทูลกระหม่อม เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ดังนั้น หากจะกระทำการใดๆเพื่อความยิ่งใหญ่แบบโลกโลกแล้ว จะให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็สามารถทำได้ พระหลวงตามหาบัว ท่านได้ใช้สรีระสังขารของท่าน หล่อหลอมหัวใจคนไทยทั้งชาติ ให้เป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นทองคำศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานในคลังหลวง เปล่งรัศมีเหลืองอลามงามตะการตา มอบเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายคือหัวใจทองคำ แก่ลูกหลานชาวไทย ให้ช่วยปกป้องคุ้มครอง คลังหลวง ให้อยู่คู่ชาติไทยไปตลอดอนันตกาล พ่อแม่ครูอาจารย์พระหลวงตามหาบัว ได้ดับขันปรินิพพานจากไปแล้ว เหลือไว้แต่พระคุณนามอันเพลิดเพลินบรรเจิดจ้า กิตติศัพท์อันงดงามเฟื่องฟุ้งทั่วไตรโลกา เปล่งรัศมีธรรมงามสง่าให้โลกนี้ได้ล่ำลือว่า นี่คือ พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ผู้เป็นมหาบุรุษลัด อัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงคุณธรรมอันล้ำเลิศ มีคุณูปการแผ่ไปในไตรโลกธาตุ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ผู้เหยียบแผ่นดินสถานสะเทือน ปัจจุบันพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือพระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เจ้าอาวาสแห่งวัดป่าบ้านตาด หรือวัดป่าเกศรศิลคุณ ท่านละสังขารแล้วเมื่อวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2554 สิริอายุ 97 ปี พรรษา 77 หลังจากที่ประเทศไทยประสบวิกฤตเศรษฐกิจในปี พ.ศ. 2540 โดยล่าสุดได้มอบทุนช่วยชาติครั้งที่ 15 โดยนำทองคำเข้าคลังหลวงแล้วกว่า 12 ตัน และเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ที่คิดเป็นเงินไทยมูลค่ากว่า 10,300 ล้านบาท